มาดูกันต่อนะ แนวข้อสอบเข้าม.4 โรงเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมีชื่อเสียงโรงเรียนที่เราอยากเข้า หรือโรงเรียนไหนๆก็ได้นะ ข้อสอบม.4 เนี่ยนะวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่จะตัดเลยนะว่า ถ้าใครทำคณิตศาสตร์ได้ดีนะ โอกาสที่จะสอบเข้าได้เนี่ยมีสูงจริงๆ นี่เรื่องจริงพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าวิชาอื่นเนี่ยนะเด็กๆส่วนใหญ่ได้ไม่ต่างกันมากนะไม่ว่าจะเป็นสังคมภาษาไทยอังกฤษนะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เพราะมันตามกันได้ แต่คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชายกเว้นเลย มันต้องคนแม่นจริงๆนะถ้าข้อสอบออกคณิตศาสตร์ยากเนี่ยต้องแม่นจริงๆ มันถึงจะทำข้อสอบได้นะคราวนี้เรามาดูกันนะครูเลือกอะไรมาให้เราดูสำหรับข้อนี้ ดูเหมือนยากแต่ข้อนี้ไม่ยากแต่ความไม่ยากก็ยังมีความยากปนอยู่ในนี้ เดี๋ยวครูจะค่อยๆเล่ารายละเอียดให้ฟังเรามาดูโจทย์กันนะ ข้อนี้นะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ามีจำนวนจริง x กี่จำนวนที่เป็นคำตอบของสมการนี้นะมีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงกี่จำนวน โอ้ข้อนี้ จะดูไปก็เหมือนยาก เอ๊ะแต่ถ้าคนรู้ก็เหมือนง่าย เอ๊ะมันจะมีอะไรหลอกอีกหรือเปล่า เรามาดูกันว่าข้อนี้ต้องรู้อะไรบ้าง อันแรกเลยเด็กๆเห็นไหมข้อนี้มันดูเหมือนยากตรงที่มันมีค่าสัมบูรณ์ของอันนี้แล้วก็ซ้อนอันนี้ด้วยนะไอ้อย่างเงี้ยไม่ค่อยยาก เทคนิคคืออะไร เวลาเจอแอปซ้อนแอปหรือว่าค่าสัมบูรณ์ซ้อนค่าสัมบูรณ์นี้ ให้เราปลดค่าสัมบูรณ์ตัวนอกออกก่อนปลดทีละตัวปลดตัวนอกออกเสร็จแก้สมการแล้วค่อยปลดตัวใน วิธีการปลดค่าสัมบูรณ์นะมันจะมีวิธีการแก้สมการค่าสัมบูรณ์เป็นทฤษฎีที่เด็กๆจะต้องรู้คืออะไรเรามาดูกันเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะ กล่าวว่าถ้านะค่าสัมบูรณ์ของ x หรือครูชอบเรียกสั้นๆว่า f x มีค่าเท่ากับ a นะจะได้ว่านี่ครูก็เขียนสัญลักษณ์นี้จะได้ว่า x จะมีค่าได้2ค่าคือ x จะเป็นลบ a ก็ได้จะเป็นบวก a ก็ได้นะอันนี้คือทฤษฎีที่เด็กๆจะต้องรู้นะเมื่อเด็กๆรู้แล้วเอาไปใช้อย่างไรสำหรับข้อนี้เรามาดูกันนะครูบอกแล้วว่าข้อนี้มันมีแอปซ้อนแอปก็จริงให้เราปลดจากข้างนอกทีละตัว ดังนั้นจากข้อนี้เราก็จะได้ว่าอะไร เราก็จะได้ว่าเราถอดออกมานะก็เป็น f x ลบด้วย2018มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ 2561 อันนี้คือตัวที่เป็นบวก กับอีกอันหนึ่งนะหรือเขียนตรงนี้นะครับหรือต่อตรงนี้ต่อตรงนี้หรืออีกตัวหนึ่งก็คือค่าสมบูรณ์ของ x ลบด้วย2018มีค่าเท่ากับค่าลบอีกตัวนึงเนาะก็เป็นลบอะไรลบ2561นี่คือขั้นต้นที่เด็กๆต้องได้แล้วเด็กๆก็แก้สมการลงมานะแก้สมการลงมาตรงนี้นะตรงนี้เป็น f ใช่ไหมตรงนี้เครื่องหมายลบย้ายไปเป็นบวกนะย้ายข้างไปธรรมดาก็เป็น f x เท่ากับ2561บวกกับ2018นะก็บวกกันได้เท่าไหร่ f x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่4579นะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันเหมือนเดิมแล้วเห็นไหม f x เท่ากับ4579เพราะฉะนั้น x เป็นได้2ค่าก็คือลบตัวบวกตัวเพราะฉะนั้นจะได้ว่า x จะมีค่าเป็นอะไรเป็น4579กับลบ4579นี่ได้ออกมาแล้ว2คำตอบนะหรือก็แสดงว่าเราต้องทำตรงนี้ด้วยนะก็ได้เป็นอะไร f x เหมือนเดิมเลยย้ายไปก็เป็นลบ2561บวกกับ2018นะ ได้อะไรได้อะไรตรงนี้ก็จะได้เป็น f x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับลบ543นะลบ543ดังนั้น เมื่อมาเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บเมื่อกี้ครูบอกแล้วนะว่าเฮ้ยเวลาบางคนนี่นะเจออย่างนี้ก็เหมือนเดิมแสดง f x เท่ากับลบตัวนี้เหรอแสดงว่า x ก็เป็นลบ543ก็บวก543นั่นแหละ ผิด นะผิดเพราะอะไรนะผิดเพราะอะไรผิดเพราะว่าเด็กๆจำไว้อย่างหนึ่งนะในแอปเนี่ยมันเป็นลบได้เป็นบวกได้ในค่าสมบูรณ์เป็นลบก็ได้เป็นบวกก็ได้ก็คืออะไรอย่างเช่นเราบอกว่าสมมุติเราบอกว่าค่าสมบูรณ์ของลบ543มีค่าเท่าไหร่อ๋อก็ได้543นะแล้วถ้าเกิดค่าสมบูรณ์ของนะแล้วถ้าเกิดค่าสมบูรณ์ของ543มีค่าเท่าไหร่ก็ได้543แต่ แอปของอะไรล่ะที่ถอดออกมาแล้วได้ลบเด็กๆจำเอาไว้เลยนะเป็นทฤษฎีเลยนะเป็นทฤษฎีเขากล่าวว่าอะไรทฤษฎีเขากล่าวว่าค่าแอปเนี่ยนะเวลาถอดออกมานะเวลาถอดออกมาเนี่ยมันจะไม่เป็นลบก็คือว่า f x เนี่ยนะจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ แปลว่าอะไรมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอแปลว่ามันจะเป็นอะไรไม่ได้มันจะเป็นลบไม่ได้ดังนั้นอย่างเช่นข้อนี้ f(x) ออกมาเป็นลบแปลว่ามันเป็นไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้เด็กๆจำไว้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบว่า x ไม่มีค่านะ x หาค่าไม่ได้นี่นะตรงนี้สำคัญมากนะที่ครูบอกว่าเด็กๆจะผิดก็ผิดตรงนี้แหละเพราะว่าเด็กๆหลายๆคน f(x) เท่ากับลบ543 x จะได้2ค่าคือลบ543กับบวก543ผิดเลยนะตรงนี้ x หาค่าไม่ได้ไม่มีจำนวนจริง x ใดๆที่ถอดรากออกมาแล้วติดลบ543เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆจำทริคตรงนี้เอาไว้เลยนะดอกเอาไว้ดอกจันเอาไว้ดอกจันเอาไว้นะนี่แหละจะทำให้เราถูกหลอกเพราะว่า เด็กๆหลายๆคนเจอแบบเนี้ยเอ้ยฉันเคยเจอแล้วข้อนี้ปกติจะมี4คำตอบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือที่เขาหลอกมาดังนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรดังนั้นข้อนี้ก็คือ x มีจำนวนจริงกี่จำนวนมีจำนวนจริง กี่จำนวน2จำนวนนะ2จำนวนซึ่ง2ค่านั้นคืออะไร2ค่านั้นก็คือลบ 4,579 กับบวก 4,579 คำตอบก็จะตอบข้อ 3 อย่างนี้นะ โอเคไหมโอเคไหมข้อนี้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้เหมือนง่ายนะเด็กๆนะข้อนี้เหมือนง่ายนะแต่เด็กๆระวังถูกหลอกนะครูย้ำเลยนะอะไรที่ครูย้ำเด็กๆจำเอาไว้เลยนะอย่าให้โดนหลอกนะอย่าให้โดนหลอกในสิ่งที่ครูบอกเด็กๆไปแล้วนะเด็กๆนะ ครูเตือนเอาไว้เลยนะครูเตือนเอาไว้เลยเพราะฉะนั้นดูดีๆในความง่ายนะในความง่ายบางอย่างก็จะมีความยากในความยากบางอย่างก็จะมีความง่ายนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ยากอย่าทำให้มันยากอะไรที่มันยากทำให้มันง่ายแล้วเด็กๆก็จะได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์เยอะๆนะ อย่าลืมนะหาโจทย์ทำเยอะๆนะหาโจทย์ทำเยอะๆครูให้แนวโจทย์เด็กๆไปเยอะนะเด็กๆลองไปหาโจทย์ที่มีแนวคล้ายๆกันมาฝึกทำนะโอเคนะครับสำหรับข้อนี้นะสำหรับข้อนี้เด็กๆก็ได้ทริคง่ายๆไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันข้อถัดไป